ครับผมก็สวัสดีนะครับทุกๆคนเลยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมยีนอีกเช่นเคยกันเลยนะครับผมแล้ววันนี้ครับผมอยู่กับช่อง Go Scooter นะครับผมวันนี้นะผมจะมาสอนและมาแชร์นะครับผมท่า 360 องศานั่นเองนะครับผมเกี่ยวกับกีฬาประเภทสกูตเตอร์นะครับผมวิธีนี้ก็เป็นวิธีตามแบบฉบับของผมนะครับผมก็ฝึกเองแล้วก็มาอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็หยิบตรงนี้ตรงนั้นไปใช้กันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนมีกี่ขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันครับ ครับผมแล้วก็นะครับผมสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมวิธีของผม คือผมก็ยืนปกติบนสกูตเตอร์นะครับผมยืนปกติบนสกูตเตอร์นะครับผม แล้วก็เราก็ไถไปปกติแรกๆนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมมาไม่ต้องเร็วมากนะครับไปช้าๆนะครับผมไปช้าๆแล้วก็พยายามครับผมเล่น180 องศา 180 องศานะครับก็คืออย่างนี้แต่ว่าให้ได้เกินรอบมาก่อนของผมเวลาผมฝึกผมก็จะพยายาม180ให้มันได้เกินรอบมาก่อนนะครับพอเกินรอบมาเสร็จทีเนี้ยเราจะรู้แล้วว่าเราจะบิดสักเท่าไหร่นะครับผมนั่นก็คือขั้นตอนแรกของผมนั่นเองนะครับก็คือ180 องศาให้เกินรอบนะครับผม และขั้นตอนที่2นะครับผมพอเรา180ได้เกินรอบ เกินรอบของ180แล้วนะครับผมเราใช้จังหวะตรงอยู่บนอากาศนิดนึงอะครับผมบิดเลย ย่อดึงใช่ไหมครับเอาไหล่ไปก่อนคือผมแนะนำว่าให้เอาไหล่ไปก่อนเอาไหล่ไปอย่างนี้นะครับดึง เอาหน้าและไหล่ไปก่อนนะครับดึงปุ๊บดึงปุ๊บ180แล้วบิดนะครับบิดหน้ากลับมาเลย บิดหมุนตัวนั่นเองนะครับหมุนตัวนั่นเองนะแต่เราเอาสกูตเตอร์ไปด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันครับว่า เสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับท่า360นะครับผมวิธีนี้เป็นวิธีของผมนะครับผมใช้ส่วนตัวนะครับผมก็ ท่านพี่ๆคนไหนนะครับทุกๆคนนะครับผมอยากฝึกก็ลองเอาเทคนิคของผมเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับผมไปฝึกดูได้นะครับลองดูได้นะครับผมอาจจะมีวิธีที่มันดีกว่านี้แบบมากๆนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยผม ฝึกแล้วมันทำได้ ผมก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมเดี๋ยวผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนดีกว่านะครับผมและครั้งหน้ามีคลิป วิดีโอการสอนอะไรใหม่ๆ ถ้าอะไรใหม่ ๆ อีกก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม Go Scooter นะครับผม Dingshop นะครับ Scoot Hub และนัดในกูดนั่นเองนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนและครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ